สวัสดีครับ วันนี้มา ยามคุณลุงคุณป้าครับ อยู่ปราสาทสัจธรรมนะครับ พอดีมีกล้วยกับลูกสับปะรดมาฝากนะครับ คุณแม่ บุญมี กับคุณแม่ ป้าสร้างชื่อหยังก่อป้า
อันนี้ชื่อถุงเงิน
ถุงเงินกับบุญมีครับ
จ้าช่องถุงเงินบุญมี
ครับ นี่ก็คุณป้าเจ้าของช้างนะครับ คุณป้าชื่อหยังก่อคุณป้า
ชื่อยายตุ้มตาสารค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยายตุ้ม ฝากช่องถุงเงินบุญมีด้วยนะครับ ฝากน้องถุงเงินกับแม่บุญมีด้วยนะครับ
ดีใจได้กล้วยเปล่าแล้วโชคดีมาก
PPFC นะครับนี่ตากับยายก็ อยู่สองคนนะครับ
บางวันก็
แล้วก็เลี้ยงช้างสองเชือกนะครับ ที่นี่มีสองเชือกครับ มาเยี่ยมนะครับ
ถุงเงินโอ้แม่ถุงเงิน
โอ้โหได้กินกล้วยอร่อยเลยครับ เดี๋ยวให้คุณป้าฝากนะครับฝากช่องนะครับ ช่อง ถุงเงินเนาะ
จะช่องถุงเงินบุญมีค่ะ
ครับช่องถุงเงินบุญมีนะครับ ฝากคุณลุงคุณป้าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้านะครับ อยู่กันสองเชือกนะครับที่นี่นะครับ ไม่ค่อยได้กินผลไม้เลยครับ ก็อากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับ มากับแม่ขวานแล้วก็คุณลุงนะครับช่องมงคลครับนะครับ เอาผลไม้มาฝากครับโอ
ขอข้อบคุณ FC นะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ก็คะแนนของเรายังเหลือจากขายผลไม้ก็ได้นำคะแนนนะคะ นำคะแนนที่เหลือก็มาซื้อผลไม้มาแบ่งให้ ครอบครัวของ
ถุงเงินครับ
ถุงเงินนะคะ ก็ฝากพ่อแม่ติดตามให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะครับ ช่องถุงเงินบุญมีนะครับ
งามเดี๋ยวว่าที่นาตยานะพ่อเนาะ
น้ำตาคล้ายๆกันกับนาตยาเนาะ ท้องก็คือกัน นมเขาก็คือกันตาเปิดมันก็คือเปิดแล้วซื้อนาตยาให้ตาสารเบิ่งเนี่ยนาตยาบอกตัวเล็ก
อ๋อ ตัวใหญ่วาสนาครับ
ตัวใหญ่บัด
ตัวใหญ่ชื่อวาสนาครับ
ก็เบิ่งในช่อง
ตัวน้อยชื่อนาตยา
โอ้ตัวหน่อย
ครับ
ตัวหน่อย น้อง
แม่เบิดแล้วแม่เอามาให้อีกแน่นี่แม่
ไม่ซื้อมาสองโตก็เป็นสองโตเนาะตอนก่อนมีแค่เชือกเดียวกันนั่นน่ะ
ครับ แม่นครับ
แล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีกเชือกนึง
ครับ
อย่าป้อนกินเอาเก็บกินเก็บกิน
เอาปากเอา
แม่
ไม่ต้องให้ป้อน
โอ้ยอย่าให้ป้อน
หนูลุกมาเดี๋ยวมันจะเก็บเอง
ออกมาลูกออกมา
มัน เคยให้ป้อนมันนะไอ้ตัวเนี้ย
เพิ่นมักให้ป้อนหาปากใจ
ป้อนให้เก็บ
ให้ป้อนเป็นบาทได้ไหม
โอ้ยแสบหลายครับแสบหลายมีแห้งหลาย ก็ขอบคุณพี่ๆ FC นะครับ ที่ช่วยอุดหนุนผลไม้นะครับ เป็นคะแนนที่เหลือนะครับ ผมควานไก่ก็ได้ไปซื้อนะครับ ลูกสับปะรดแล้วก็ได้กล้วยมานะครับ ก็แบ่งๆกันนะครับ วันนั้นก็มาหาคุณป้าครั้งหนึ่งแล้วครับ มากับน้องกวางนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงไปรับแขก ไม่ได้ลงไปรับลูกค้านะครับ เพราะว่าก็ปิดเหมือนกันนะครับ ปิดเหมือนทุกๆที่นะครับ ฝากพี่ๆแม่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ช่วยติดตามช่องถุงเงินบุญมีด้วยนะครับ ให้กำลังใจคุณลุงคุณป้านะครับ ที่อยู่ปราสาทสัจธรรมนะครับ อยู่พัทยาครับ อยู่เขตนาเกลือนะครับ ตรงนี้จะอยู่ออกมาทางแหลมฉบังนะครับ จะมีอยู่สองเชือกนะครับ นี่ก็จะเป็นที่พักนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ
เกินยาไปเห็นยา โอ้ย แต่มันก็สอง อันนี้ไว้ให้ตาชานกับบ้านป้าไปเที่ยวเที่ยวนะมองนี่นะไปใครมองเขาตาไป เออนั่นแหละนั่นแหละป้าให้ตาชานเมื่อป้าก็จะไปเที่ยวมองนี่
การว่าเขาเฮ็ดมา
นี่ครับบรรยากาศนะครับ ก็คล้ายๆกับที่ผมอยู่ครับ คล้ายๆกับไทยทองเทพประสิทธิ์นะครับ จะอยู่คล้ายๆกันนะครับ เพราะที่นี่จะไม่ค่อยรับช้างได้เยอะนะครับ เพราะที่อยู่จะแคบนะครับ สวยมากครับ แม่บุญมีนะครับ ยังสาวยังสวยอยู่นะครับ จะมืดๆเนาะ บรรยากาศครับพี่น้อง ก็มาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้านะครับ อยู่กันแค่สองตายายนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากจะช่วยเป็นค่าต้นสับปะรดนะครับ ไอ้ป้าครับ เพิ่นมาส่งรถละเท่าไหร่ครับอยู่นี่ ไอ้บักนัด ต้นบักนัด
รถละพัน อาทิตย์ละ
รถละพันเลยบ่
จ้ะ
ครับ
7 มื้อรถหนึ่ง
ครับ ถ้าอยากช่วยคะแนนนะครับ เป็นค่าต้นสับปะรดให้ลุงกับป้าก็แอดไลน์ผมมาได้นะครับ หรือว่าจะทักหาคุณป้าเลยก็ได้นะครับ รถหนึ่งก็ 1,000 คะแนนนะครับ คุณป้าเบอร์โทรหยังครับ มาอันบอกนะครับ
087 454 0548
087 454
0548
0548 นะครับ
ค่ะ
อยากจะช่วยเป็นค่าสับปะรดคุณป้านะครับ อาทิตย์หนึ่งก็สองเชือกก็กินกันหนึ่งคันรถนะครับ 1,000 คะแนนนะครับ เพราะว่าที่นี่มันอยู่ในเมืองครับ ก็อยู่ในเมือง อยู่ในเมืองกว่าที่ผมอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปราสาทสัจธรรมนะครับ
กินมือเดียวหมดเลยล่ะ
ให้กินเบิดเลยครับให้กินเบิดโลดครับ มีความสุขมากครับช้างนะครับได้กินของอร่อยนะครับต้องขอบคุณพี่ๆนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ คุณลุงคุณป้าก็อยู่2คนนะครับ ก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เหมือนกันกับผมนะครับ
คนที่งงไหมป้า
แต่จะอยู่คนละอำเภอนะครับ
ลองเลี้ยงคนป้าค่ะตอนเราแข่งขันเลยเดี๋ยวมันไป
นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับคุณป้าคุณลุงด้วยนะครับ ช่องถุงเงินบุญมีนะครับผม นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้าด้วยนะครับก็ ไม่ได้ทำงานเหมือนกันนะครับ ตอนนี้โควิดรอบ3ก็เข้ามาอีกแล้วครับ โควิดรอบ3เข้ามาอีกแล้วนะครับ พวกเราชาวช้างก็จะสู้ๆนะครับ ดูแลกันต่อไปครับช้างรักคนคนรักช้างนะครับ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับยามเพิ่นได้เฮ็ดงานเพิ่นกะ ให้เฮาได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องครับ ช่วงนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานก็ถือซะว่าให้เพิ่นพักผ่อนครับเฮาก็ต้องเลี้ยงเพิ่นครับ คะแนนที่เฮาเคยได้จากเพิ่นแต่กี้ก็ต้องจุนเจือกันไปครับพี่น้องนะครับ ต้องจุนเจือกันไปครับแต่มันก็ ปีกว่าแล้วครับพี่น้องครับกับปี เป็นมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ ให้ ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ ก็ขอฝากลุงกับป้าอีกเทื่อนึงครับขอฝากในเด้อครับช่อง YouTube ของเพิ่นก็ ช่องถุงเงินบุญมีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คุณลุงคุณป้าก็ต้องซื้ออาหารทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละ 1,000 คะแนนนะครับเป็นต้นสับปะรดนะครับถ้า ช่วงนี้ก็ คุณลุงคุณป้าก็ ขาดเหลือคะแนน เหมือนกันกับ ชาวช้างทุกคนนะครับ ก็ พี่ๆ FC ที่น่ารักนะครับท่านไหนอยากจะช่วยคุณลุงคุณป้าก็ ทักหาคุณป้าได้เลยนะครับ หรือว่าจะ ทักหาผมนะครับควานไก่ได้นะครับ ผมก็ยินดีมา หาคุณลุงคุณป้าแทนได้นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่ผมอยู่นะครับ ก็วิ่งมาข้างทะเลเลย <laughs> ครับ นี่ก็ปราสาทสัจธรรมนะครับ ปราสาทจะอยู่ข้างล่างครับ มองไม่เห็นนะครับ ต้นไม้บังครับ ต้นไม้บังนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ นี่แม่ถุงเงินนะครับ แม่ถุงเงินนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมมาให้กำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะครับ ขอให้พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับ มื้อนี้สวัสดีครับ สุขีหมั่นเสมอมันเครือใหม่พี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ